สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเล่นเลือกการ์ดกันอีกแล้วนะคะ มี4ใบค่ะ เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเรานะคะ ว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราบ้าง ใบแรกนะคะ Green Man ช่วงนี้เป็นช่วงที่พลังงานของคุณเป็นบวกค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มั่นใจ กล้าตัดสินใจ มีเซนส์ที่ดีมาก มีลางสังหรณ์ที่กำลังดีค่ะ ไพ่ก็อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง บางทีสิ่งที่คุณเอะขึ้นมา สงสัยขึ้นมาอาจจะเป็นจริงก็ได้ค่ะ ต่อกันที่ใบที่2ค่ะ ไพ่บอกว่าบางทีเราก็ต้องกล้าที่จะไปต่อออกจาก comfort zone ของเรา เพราะบางเรื่องเราก็ถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว เหมือนกับสายน้ำที่ไม่มีวันย้อนกลับค่ะ บางทีมันก็ไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คุณจินตนาการหรือกลัวไปเอง ไพ่นี้บอกคุณอีกว่าคุณจะสามารถ move on ได้อย่างสวยงามค่ะ ใบที่3 River ชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว อย่าฝืนและขืนใจกับอะไรที่ไม่ควรอยู่ค่ะ ควรล่องเรือไปตามลำน้ำดูซิว่าชีวิตคุณจะเจออะไรต่อจากนี้อีก การที่เราต้องเลือกทางเดินใหม่ๆ ไม่ได้เป็นทางเลือกที่แย่เสมอไปนะคะ มันอาจจะทำให้คุณก้าวหน้ามากขึ้นก็ได้ ใบที่4ค่ะ ไพ่บอกว่าลองมองย้อนกลับไปปีที่แล้วค่ะ ว่าคุณได้เรียนรู้บทเรียนอะไรสำคัญในชีวิตบ้าง คุณเคยลืมความตั้งใจ เคยลืมความฝัน เคยลืมความหวังเดิมหรือยัง หรือว่าคุณทำมันสำเร็จแล้ว ถ้าหากยังไม่สำเร็จ ไพ่ก็อยากบอกว่าจงอย่ากลัวคำครหาจากคนอื่นๆ ให้กำลังใจตัวเองค่ะ แล้วทำสิ่งที่หวังให้เป็นจริง